อารมณ์เป็นตัวชี้วัดความทุกข์ให้กับตัวเรา อารมณ์เป็นตัวนำพาให้เรามีความทุกข์มากกว่าความสุข เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังมีอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าสติปัญญา พิจารณาให้ดีว่าเรากำลังตกอยู่ในบ่วงกรรมหรือว่าความทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีอารมณ์ความรู้สึก ที่มาบดบัง ความสุขในชีวิตของเรา ก็ขอให้ตั้งมั่นและตั้งใจ แล้วก็มีสติกำจัดอารมณ์ ความทุกข์ออกไปจากใจ และเราจะพบความสุขได้ สาธุเจ้าค่ะ